สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ มีสินค้าตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่บ้านใครที่มี Wi-Fi นะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีเจ้าตัวนี้เลย นี่เลยครับเจ้า Tapo TP-Link นะครับ P100 เป็น Smart Wi-Fi Socket นะครับผมที่ผมได้เอามานำเสนอเนี่ยเพราะว่า อยากให้ชีวิตไลฟ์สไตล์มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับมีอยู่วันหนึงเนี่ยผมเดินออกจากบ้านแล้วก็ ปรากฏว่า ปิดไฟทั้งหมดเลย ปิดไฟทั้งหมดในบ้านเลยมืดมาก ปัญหาเลยก็คือเรามองไม่เห็นช่องกุญแจที่เราจะเสียบเข้าไปแล้วก็ล็อก ผมก็เกิดไอเดียคิดว่า เฮ้มันต้องมี อะไรที่มาช่วย ให้เราใช้ชีวิตแบบ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ก็ไปเจอเจ้าตัวนี้มาครับ เจ้า Tapo TP-Link Tapo P100 นะครับเดี๋ยวผมก็จะแกะกล่องให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องแกะกล่องให้ดู นี่นะครับ แกะออกมานะครับ จะเขียนว่า use carefully นะครับ ก็ safety สูงสุดได้ 10 แอมป์นะครับ ก็คือรองรับ maximum load นะครับ ตัวนี้มันจะบอกว่า rating นะครับ ก็คือ maximum load 10 แอมป์นะครับ ที่จะบอกไว้นะครับ แกะออกมาก็ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือเจ้าตัว Tapo นะครับ ที่ ตัวนี้ปุ่มเปิดปิดนะฮะ สำหรับการติดตั้งนะครับ มันจะ ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ ก็จะมีพวก serial ของ Wi-Fi นะครับ SN แล้วก็ MAC address นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้เลยนะครับ Tapo TP-Link ก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับนั่นคือด้านหลัง ด้านข้างก็คือจะเป็นปุ่มจะเป็นสวิตช์นะครับ เวลา เรากดใช้มือกดใช้มือสัมผัสนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีการรับประกัน 1 ปีนะครับจาก TP-Link โดยตรงเลยนะครับ รับประกัน 1 ปี 1 ปีเต็มนะครับ เจ้าตัวนี้มีความสามารถที่เราสามารถ ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ ไม่ว่าจะเป็นAlexa Amazon แล้วก็ Google Home แล้วก็พวก Tapo ด้วยนะครับ แอปพลิเคชันหลักๆเนี่ยก็คือใช้สำหรับเปิดปิดอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เราสามารถเสียบปลั๊กเข้าไปได้เลย เช่นเราเสียบปลั๊กพัดลม เราเสียบปลั๊กไฟสำหรับการใช้งานเนี่ยจะ ทดสอบการใช้งานให้ท่านผู้ชมดู เราจะ นำเอาตัวเจ้า Tapo TP-Link ตัวนี้นะครับ ไปเสียบตรงที่ ไฟส่องสว่างสีฟ้าด้านหลังผมนะครับ อันนี้ก็ปลั๊กนะครับผมก็จะเริ่มเสียบ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ ขอปิดไฟก่อน ก็เสียบเข้าไป นะครับ จะมืดหน่อยนะ โอเค ก็จะเห็นว่าตอนนี้ไฟข้างหลังผม ก็คือจะปิดไปแล้ว วิธีแรกเนี่ยผมจะ สั่งเปิดไฟด้วย คำสั่งเสียงภาษาไทย โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Home นะครับ ก็ Google Home มันจะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับ มองเห็นไหม ผมก็จะลองสั่งดูนะครับ เปิดอุปกรณ์ทั้งหมด ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ข้างหลังผมไฟก็จะสว่าง เดี๋ยวผมก็ลองสั่งด้วยเสียงอีกทีหนึ่งนะ ปิดอุปกรณ์ทั้งหมด โอเค ก็ปิดไปแล้วนะครับ สามารถสั่งเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันได้ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับตรงนี้ นี่นะครับ ก็กดไปเลย เปิด ไฟก็ จะติด เห็นไหมฮะ ไฟก็จะดับ เดี๋ยวผมลองสั่งผ่านแอป Google Home ดูนะครับ ก็กดมาที่ไมค์นะครับ แล้วก็ เปิดอุปกรณ์ทั้งหมด ก็ไฟก็จะสว่างขึ้น อย่างนี้นี่เองครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ เราก็สามารถสั่งเปิดปิดผ่าน Google ได้เหมือนกัน ก็กดตรง เนี่ยครับ กดตรงแอปเปิดปิดได้ เดี๋ยวผมถ่ายแนวนี้ดูเนาะ เนี่ยเปิดปิดได้ เดี๋ยวผมก็ลองสั่งคำสั่งเสียงดูนะครับ นี่นะกดปุ่ม เปิดอุปกรณ์ทั้งหมดผมสั่งผิด เอาใหม่ กดใหม่ ปิดอุปกรณ์ทั้งหมด ไฟก็จะดับ เห็นไหมครับ เขาก็จะเด้งมา แล้วก็เป็นกรุ๊ปก็ได้นะครับ เป็นกรุ๊ปก็ผ่านแอปพลิเคชัน Alexa นะครับผม ตัวนี้เลย ท่านก็เข้ามาที่ตรง device นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนี่ fast food เข้าไปปุ๊บ ก็ เปิดทั้งหมด เปิดทั้งหมด ไฟก็จะติด อันนี้คือเป็นกรุ๊ปนะครับ ปิดทั้งหมด ไฟหน้าบ้านผมก็จะติดด้วยนะครับ โอเค ลองสั่งเป็นภาษาอังกฤษบ้าง สักครู่นะครับ ก็กดปุ่มนี้เลย Turn on fast food
Okay.
โอเค ผมก็จะตั้งชื่อสวิตช์ว่า fast food นะครับ เป็นชื่อของที่บ้านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ หลายท่านคิดว่าจะต้องมีราคาที่แพงมาก แต่ราคาแค่หลักร้อยนะครับ ราคาเพียงแค่ 299 บาท นะครับ ไปจับจองไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ผ่าน แอปพลิเคชัน Lazada หรือไม่ก็ Shopee นะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ TP-Link Store นะครับ ก็คือเราจะสั่งซื้อผ่าน TP-Link โดยตรง สำหรับวันนี้นะครับ รีวิวสินค้า TP-Link Tapo P100 เพียงเท่านี้ ก่อน ลาจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกด Subscribe ช่อง Mr. Johnson ด้วยนะครับ สวัสดีครับ